สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถผ่อนสบายๆมาแนะนำอีกแล้วนะครับ 6,513 บาทเท่านั้นนะครับ โดยที่ไม่ต้องดาวน์นะ จะเป็น City 1.5 S ปี 2018 นะครับ ใครที่หารถผ่อนสบายๆใช้งานนะ ได้รถปีใหม่ๆนะครับ ตามผมมาชมคันนี้ได้เลยครับ ตัวรถนะครับจะเป็นรุ่น Minor Change แล้วนะครับ ดูตัวไฟหน้ากับตัวกระจังได้ สีสวยนะครับ สีนี้ Silver Luna Metallic ยางใหม่ด้วยปี 22 อันนี้ไม่ใช่ล้อแม็กนะครับ เป็นกระทะล้อ ทนแน่นอนนะครับ ตัวกระทะล้อในนี่เป็นฝาครอบเฉยๆนะฮะ น้ำมันรองรับที่ถึง E85 E20 เติมได้นะครับ ดูที่ตัวฝาถังได้นะครับใครที่ใช้รถอยู่นะครับลองเปิดให้ดูดีกว่า อย่าง City คันนี้นะครับก็ได้จากแก๊ส91 ขึ้นไป 20 E85 เติมได้นะครับอันนี้ใครใช้รถรุ่นไหนอยู่ลองดูที่ฝาถังได้นะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ตัวฝาถังอันนี้นะครับ ด้านท้ายเขามีเซ็นเซอร์ถอยให้แล้ว 2 จุดนะครับ รุ่น S เนี่ยจะไม่ใช่ push start นะ จะเป็นกุญแจไขแบบนี้นะครับ แต่ว่าก็เปิดฝาท้ายจากตัวรีโมทได้ ถาดท้ายมีให้แล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้ ยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบ นี่นะครับ ยางแนวเดิมๆอยู่ครบ ในรุ่นของเขาเนี่ยจะมีตั้งแต่รุ่น เริ่มต้นเลยตัวนี้แหละรุ่น S นะครับ S แล้วก็รุ่น V V Plus SV SV Plus นะครับในตัว Minor Change แตกต่างในออปชันที่เขาใส่มาให้แหละนะครับ ด้านหลังก็สวยนะ ตัวเบาะอยู่ในสภาพดีอยู่เลยนะครับ นี้เป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อย ซื้อไปใครชอบเบาะหนังก็ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะอันนี้ ดู รอบๆคันอีกนิดนึงนี่นะครับ ที่โชว์รูมเขาปรับสภาพสีให้แล้วเรียบร้อยนะยางใหม่4เส้นนะครับ อันนี้ เดี๋ยวไปดูเลขไมล์นะครับ ตัว เบาะฝั่งคนขับนะครับ สามารถปรับสูงต่ำได้นี่ตามสรีระผู้ขับนะครับ ก็ยังเป็นเบาะหนังนะครับ คู่หน้า สภาพดีอยู่ ผมสตาร์ทให้ดูนะครับ จะเป็นกุญแจไขสตาร์ทแบบนี้ เข้ามาข้างในนะครับ ที่เห็นแตกต่างเลยก็คือ นี่ก่อนแล้วกันนะครับ พับกระจกนะพับกระจกไฟฟ้าไม่มีนะ มีแต่ตัวปรับเลนในเฉยๆนะครับโหมด Econ มีเหมือนกัน ไม่มีฟังก์ชันด้านซ้ายนะครับรุ่น S เห็นไหมแล้วก็ตัวเรือนไมล์จะแตกต่างกัน อันนี้เลขไมล์ที่ 115,482 กิโล วิทยุตัวนี้ก็ตัวเดียวกับพวกรุ่น V แหละนะครับ ตอนนี้ประวัติเข้าศูนย์ตลอดอยู่นะครับ เข้ามาชมรถผมเปิด ประวัติให้ดูได้นะครับ ปี 18 แต่แท้เลยนะครับ ออกรถก็ปี 18 ภายในกว้างนะครับ อันนี้ เครื่องยนต์นะครับ 1.5 ลิตรนะครับ iVTEC ล้างห้องเครื่องให้แล้วเรียบร้อย นี่ฝาหน้าเดิมนะครับ ในตัวถังอยู่ครบ ก็ย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับ City 1.5 S ปี 2018 นะครับ 389,000 บาทนะครับคันนี้ ชมรถได้ที่โชว์รูม Honda พัฒนาการนะ ปากซอยพัฒนาการ 30 ค่างวดก็ผมให้ดู อุ้ย นี่ครับ แคปเก็บไปได้เลยนะครับประมาณนี้ ประกันเดี๋ยวลดให้นิดนึงแล้วกันนี่ประมาณ 16,000 เท่านั้นไม่ใช่ 18,000นะครับประมาณนี้นะฮะค่างวด ดอกเบี้ยก็เท่านี้นะครับ ติดต่อโอมได้ที่เบอร์ 0852221133 นะครับไลน์ก็จะเป็นไลน์แอดชื่อว่า @Honda Used Car นะครับ เป็นรถมือสองจำหน่ายโดยโชว์รูม Honda นะครับรถทุกคันตรวจเช็คประวัติได้ทุกคันไม่มี อุบัติเหตุหนักมาแน่นอนนะครับ ลูกค้าสบายใจได้นะครับ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะฮะเข้ามาชมรถติดต่อโอมได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันที่โชว์รูมนะครับ สวัสดีครับ